ค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่กุ้งนะคะจะมาบอกแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านสำหรับคนเกิดปีมะโรงก็คือปีงูใหญ่เป็นมังกรหรือพญานาคนะคะแฟนคลับนี่ค่ะ นี่เป็นรูปภาพที่เป็นองค์พญานาคเลยนะคะเป็นปีงูใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อุปนิสัยนะคะทำนายดวงของคนเกิดปีมะโรงปีงูใหญ่ปีมังกร หรือองค์พญานาคธาตุกำเนิดคือธาตุทองนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงมังกรกล้ามจะใหญ่นะคะทรงพลังนะคะมีบุคลิกสง่างามผ่าเผยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยขาดเพื่อนฝูงเลยนะคะมีแต่เพื่อนฝูงรักและเคารพบูชาซึ่งกันและกันค่ะคนปีมะโรงนี่เขามีพลังมีบุญมีบารมีมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ไปไหนเพื่อนฝูงเขาก็เคารพนับถือนะคะ ถือหน้าถือตายกมือไหว้เลยล่ะค่ะเขาเป็นผู้นำแห่งการแข่งขันหรือการโต้แย้งแสดงกับความคิดเห็นเป็นที่ตั้งใจและมั่นใจและใฝ่รู้นะคะ เขาจะไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงกันข้ามนะคะ เป็นคนหน้าตาดีผิวพรรณก็จะสวยนะคะมีเสน่ห์นะคะใจนักเลงนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะ แต่จะมีความรักนี่มากมายเลยค่ะถือว่าเป็นคนที่ มีเสน่ห์เจ้าชู้ค่ะแฟนคลับคนเกิดปีมะโรงเนี่ยเป็นคนขยันอดทนนะคะส่วนมากจะใช้เงินฟุ่มเฟือยมือเติบนะคะรักเพื่อนฝูงมากนะคะแม้แต่ใครได้เป็นแฟนกับคนปีมะโรงหรือปีงูใหญ่เนี่ย เตรียมใจไว้เลยว่านะคะว่าใช้จ่าย มีเงินไม่อดไม่อยากเลยค่ะสำหรับคนปีมะโรงนะคะเป็นคนที่มีฐานะดีด้วยนะคะแล้วก็มีเงินปานกลางไม่ถึงกับว่ายากจนนะคะเพราะว่าคนปีมะโรงนี่เป็นปีเกิดของพญานาคค่ะคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะคะ นี่ล่ะค่ะถ้าใครได้เป็นเนื้อคู่กับคนปีมะโรงแต่ต้องทำใจไว้หน่อยนะคะเพราะคนปีมะโรงเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาไพเราะนะคะ ส่วนด้านการทำงานเขานะคะก็เป็นการนักแสดงหรือดนตรีก็ได้นะคะแล้วก็ เป็นคนทำงานเกี่ยวกับบริษัทได้ค่ะรัฐวิสาหกิจหรือเป็นเกี่ยวกับในส่วนของราชการได้หมดเลยนะคะจะเป็นเจ้าคนนายคนเลยนะคะคนที่เป็นมะโรงเนี่ยนะคะเป็นคนทรหดอดทนนะคะ จะไม่กลัวอุปสรรคทั้งหลายเลยนะคะแล้วก็คนปีมะโรงเนี่ยส่วนมากจะใช้จ่ายมือเติบนะคะใช้จ่ายเป็นนักทุ่มสายเปย์นะคะกับคนรักหรือเพื่อนรักนะคะจะมีฐานะดีปานกลางนะคะแล้วก็จะดีมากๆรักสนุก นะคะ เฮฮาปาร์ตี้เลยล่ะค่ะแล้วคนปีมะโรงก็จะมีคู่หลายคนนะคะ คนเราจะได้เกิดมีเนื้อคู่คนปีมะโรงต้องทำใจไว้ด้วยนะคะเขาจะมีคู่หลายคนนะคะรักรักเลิกเลิกนะคะเขาต้องการความรักที่แท้จริงขอให้คนที่ได้เป็นแฟนของคนปีมะโรงขอให้คนนั้นซื่อสัตย์ต่อเขานะคะจงรักภักดีเชื่อฟังเขานะคะเขาก็จะรักคุณเทิดทูนคุณเป็นพิเศษนะคะอยากได้สิ่งไหนเขามอบให้ตลอดเลยค่ะ เพราะคนปีมะโรงเนี่ยก็จะผิดหวังเรื่องความรักไม่ยั่งยืนเพราะว่าปีมะโรงเป็นรักอิสระเสรีไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะแล้วก็เป็นนักจัดการวางแผนที่ดีเยี่ยมนะคะของการทำงานทรหดอดทนพูดจาดีเอาอกเอาใจนะคะชอบเที่ยวนะคะ สนุกเฮฮานะคะคนปีมะโรงจะเป็นคนใจเด็ดเดี่ยวไม่ยอมฟังใครเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะรักสนุกนะคะแล้วก็ปลูกต้นรักไปทั่วไม่ชอบผูกมัดกับใครเนื่องจากคนปีมะโรงเป็นคนที่รักอิสระเสรีนี่ล่ะค่ะ คนไหนได้แล้วก็ควรระวังเกี่ยวกับโรคปอดโรคตับนะคะโรคม้ามนะคะก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชม